เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ได้เห็นนักแสดงสาวหวานเรียบร้อยอย่างแอฟทักษอรมารับบทปลางทองเข้าฉากระเบิดอารมณ์ในละครแค้นจนทำคนดูตะลึงไปแล้วนะคะขยี้พี่แอฟมาก็บอกว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่เข้าฉากและไม่ใช่เฉพาะฉากเกรี้ยวกราดเท่านั้น แต่ยังมีความท้าทายเรื่องอื่นๆด้วยค่ะ
ตื่นเต้นตลอดเวลาตั้งแต่ตอบรับตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อป ตั้งแต่เริ่มถ่ายทำไปจนถึง เอาเป็นว่าตั้งแต่เริ่มถ่ายทำจนถึงคิวสุดท้ายอ่ะซึ่งแบบ90กว่าคิวนะคะ <laughs> คือแบบ สำหรับแอฟมันค่อนข้างเยอะ90กว่าคิวที่เราตื่นเต้น <laughs> มันไม่เคยสบายเลยใช่ค่ะคือต่อให้เราจะถ่ายเราจะรู้สึกว่าเราเข้าใจปรางทองแล้วแต่มันมักจะมีอะไรใหม่ๆที่เราจะเจอโจทย์ใหม่ๆที่เราเจอทุกๆวันเสมอเราคิดว่า
เป็นคิวแรกเลย
อ๋อเราเคยระเบิดอารมณ์ไปประมาณนี้แล้วมันไม่มีอะไรไปกว่านี้แล้ว แต่มันมีค่ะ <laughs> มันมีตลอดเลยใช่ค่ะก็มีเซอร์ไพรส์ตลอดตอนแรกเตรียมใจมารับเฉพาะเรื่องของความแรงคือแบบ การที่เป็นผู้หญิงมี power การที่แบบ ระเบิดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือการที่เรารุนแรงกับเหมือนแพร แต่ พอมาเจอจริงๆแล้วความยากไม่ได้อยู่แค่นั้นมันอยู่ที่ปรางทองเป็นคนหลาย layer อันนี้ ก็ยากสำหรับแอฟ คือ
ไม่ลึกขนาดไม่ซับซ้อนขนาดนั้น
ใช่ค่ะคิดอะไรซับซ้อนขนาดนั้นไม่เป็นคือมัน แล้วมันก็เป็นความซับซ้อนที่มันไม่ใช่แค่แบบจริงๆแล้วในใจเบอร์1แต่แสดงออกไปเบอร์3อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันคือแบบขาวดำขาวดำเลยปากก็พูดเป็นขาวแต่จริงๆข้างในดำอะไรเงี้ย มันยากแล้วก็ในฉากฉากนึงมันสวิชกลับไปกลับมาอะไรเงี้ยค่ะคือ แอฟไม่ได้เป็นคนสวิชเร็วขนาดนั้น <laughs> ก็จะแบบ ก็จะโดนไกด์ว่ามันต้องเป็นจังหวะแบบนี้นะต้องเป็นคนตัดแบบ หน้ายางหลังยางเลยจริงๆ อันนี้ยากถ้าเป็นตัวเองเมื่อไหร่ก็คือจะผิดหมดอันนี้ยืนแบบนี้ก็คงผิดแล้วค่ะยืนประสานมือแบบนี้คือผิดนะ <laughs> ปรางทองจะแบบไม่แบบไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งกรี๊ดทั้งใช้คำพูดแรงๆทั้งตบ อะไรที่ไม่เคยเห็นแอฟทักษอรทำที่ไหน ก็ได้เห็นในละครเรื่องแค้นนี่แหละค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง